มีชายคนหนึ่งชื่อลาซารัสกำลังป่วยอยู่ที่เบธานี ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่มารีและมาธาพี่สาวของนางอยู่นั้น มารีคนนี้คือหญิงที่เอาน้ำมันหอมชโลมพระองค์ และเอาผมเช็ดพระบาทของพระองค์ ลาซารัสน้องชายของนางกำลังป่วยอยู่ ดังนั้นพี่สาวทั้งสองจึงส่งข่าวไปทูลพระเยซูว่า องค์พระผู้เป็นเจ้า คนที่พระองค์ทรงรักนั้นกำลังป่วยอยู่ แต่เมื่อพระเยซูทรงได้ยิน พระองค์ตรัสว่า โรคนี้จะไม่ถึงตาย แต่เกิดขึ้นเพื่อเชิดชูพระเกียรติของพระเจ้า เพื่อให้พระบุตรของพระองค์ได้รับเกียรติเพราะโรคนี้ พระเยซูทรงรักมาธาและน้องสาวของนาง เมื่อพระองค์ทรงได้ยินว่าลาซารัสป่วย พระองค์กลับทรงพักอยู่ต่ออีกสองวันในที่ที่พระองค์ประทับอยู่นั้น หลังจากนั้นพระองค์ตรัสกับพวกสาวกว่าให้เรากลับเข้าไปในแคว้นยูเดียกันอีก พวกสาวกทูลพระองค์ว่า พระอาจารย์ เมื่อเร็วๆนี้พวกยิวหาโอกาสเอาหินขว้างพระองค์ให้ตาย และพระองค์ยังจะเสด็จไปที่นั่นอีกหรือ พระเยซูตรัสตอบว่า กลางวันมีสิบสองชั่วโมงไม่ใช่หรือ ถ้าใครเดินตอนกลางวัน เขาจะไม่สะดุด เพราะเขาเห็นความสว่างของโลกนี้ แต่ถ้าใครเดินตอนกลางคืน เขาจะสะดุด เพราะไม่มีความสว่างในตัวเขา พระองค์ตรัสอย่างนั้นแล้ว จึงตรัสกับพวกเขาว่า ลาซารัสสหายของพวกเราหลับไปแล้ว แต่เรากำลังจะไปปลุกให้เขาตื่น พวกสาวกทูลว่า องค์พระผู้เป็นเจ้า ถ้าเขาหลับอยู่ เขาก็จะมีอาการดีขึ้น พระเยซูตรัสถึงการตายของลาซารัส แต่พวกสาวกคิดว่าพระองค์ตรัสถึงการนอนหลับพักผ่อน ดังนั้นพระเยซูจึงตรัสกับพวกเขาตรงๆว่า ลาซารัสตายแล้ว และเพราะเห็นแก่พวกท่าน เราจึงยินดีที่เราไม่ได้อยู่ที่นั่น เพื่อท่านจะได้เชื่อ อย่างไรก็ดีให้พวกเราไปหาเขากันเถิด โทมัสที่เรียกว่าดิดูโมสจึงพูดกับเพื่อนสาวกว่าให้เราไปด้วยกันกับพระองค์ เพื่อจะได้ตายกับพระองค์ เมื่อพระเยซูเสด็จมาถึงก็พบว่าเขาเอาลาซารัสไปไว้ในอุโมงค์ฝังศพสี่วันแล้ว หมู่บ้านเบธานีอยู่ใกล้กรุงเยรูซาเล็ม คือห่างกันประมาณสามกิโลเมตร พวกยิวหลายคนมาหามาธาและมารีเพื่อปลอบโยนเรื่องน้องชาย เมื่อมาธารู้ข่าวว่าพระเยซูกำลังเสด็จมา นางก็ออกไปต้อนรับพระองค์ แต่มารีนั่งอยู่ในบ้าน มาธาทูลพระเยซูว่า องค์พระผู้เป็นเจ้า ถ้าพระองค์อยู่ที่นี่ น้องชายของข้าพระองค์ก็คงไม่ตาย แต่ข้าพระองค์ก็ทราบว่าไม่ว่าสิ่งใดที่พระองค์ทูลขอจากพระเจ้าในเวลานี้ พระเจ้าก็จะประทานแก่พระองค์ พระเยซูตรัสกับนางว่า ลาซารัสจะเป็นขึ้นมาอีก มาธาทูลพระองค์ว่า ข้าพระองค์ทราบว่าเขาจะเป็นขึ้นมาในวันสุดท้าย เมื่อคนทั้งปวงจะเป็นขึ้นมา พระเยซูตรัสกับนางว่า เราเป็นชีวิต และการเป็นขึ้นจากตาย คนที่วางใจในเราจะมีชีวิตอีกแม้ว่าเขาจะตายไป และทุกคนที่มีชีวิตและวางใจในเราจะไม่ตายเลย เธอเชื่ออย่างนี้ไหม มาธาทูลพระองค์ว่า เชื่อองค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าพระองค์เชื่อว่าพระองค์เป็นพระคริสต์พระบุตรของพระเจ้าที่เสด็จมาในโลก เมื่อทูลอย่างนี้แล้ว มาธาก็กลับไปเรียกมารีน้องสาว กระซิบว่า อาจารย์เสด็จมาแล้ว และทรงเรียกเธอ เมื่อมารีได้ยินก็รีบลุกขึ้นไปเฝ้าพระองค์ ขณะนั้นพระเยซูยังไม่ได้เสด็จเข้าไปในหมู่บ้าน แต่ยังอยู่ที่ที่มาธาพบพระองค์นั้น เมื่อพวกยิวกำลังปลอบโยนมารีอยู่ที่บ้าน พวกเขาเห็นมารีรีบลุกขึ้นเดินออกไป พวกเขาจึงตามไป นึกว่านางจะไปร้องไห้ที่อุโมงค์ฝังศพ เมื่อมารีมาถึงที่ที่พระเยซูประทับอยู่และเห็นพระองค์แล้ว จึงกราบลงที่พระบาทของพระองค์ทูลว่า องค์พระผู้เป็นเจ้า ถ้าพระองค์อยู่ที่นี่ น้องชายของข้าพระองค์ก็คงไม่ตาย เมื่อพระเยซูทอดพระเนตรเห็นมารีร้องไห้ และพวกยิวที่ตามมาก็ร้องไห้ด้วย พระองค์สะเทือนพระทัยและทรงเป็นทุกข์ พระองค์ตรัสว่า พวกท่านเอาศพของเขาไปไว้ที่ไหน พวกเขาทูลพระองค์ว่า ท่านเจ้าข้าเชิญมาดูเถิด พระเยซูทรงกันแสง พวกยิวจึงกล่าวว่า ดูสิ ท่านรักเขาเพียงไร แต่บางคนก็พูดว่า ท่านผู้นี้ทำให้คนตาบอดมองเห็น จะทำให้คนนี้ไม่ตายไม่ได้หรือ พระเยซูสะเทือนพระทัยอีก จึงเสด็จมาถึงอุโมงค์ฝังศพ อุโมงค์นั้นเป็นถ้ำ มีหินก้อนหนึ่งวางปิดปากอุโมงค์ไว้ พระเยซูตรัสว่า จงเอาหินออกเสีย มาธาพี่สาวของคนตายจึงทูลพระองค์ว่า องค์พระผู้เป็นเจ้า ศพคงจะมีกลิ่นเหม็นแล้ว เพราะว่าน้องตายมาสี่วันแล้ว พระเยซูตรัสกับนางว่า เราบอกเธอแล้วไม่ใช่หรือว่า ถ้าเธอเชื่อก็จะได้เห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า พวกเขาจึงเอาหินออก พระเยซูแหงนพระพักตร์ขึ้น ตรัสว่า ข้าแต่พระบิดา ข้าพระองค์ขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์โปรดฟังข้าพระองค์ ข้าพระองค์ทราบว่าพระองค์ทรงฟังข้าพระองค์อยู่เสมอ แต่ที่ข้าพระองค์กล่าวอย่างนี้ ก็เพราะเห็นแก่ฝูงชนที่ยืนอยู่ที่นี่ เพื่อพวกเขาจะได้เชื่อว่าพระองค์ทรงใช้ข้าพระองค์มา เมื่อตรัสอย่างนั้นแล้ว พระองค์ทรงร้องเสียงดังว่า ลาซารัสออกมาเถิด คนตายนั้นก็ออกมา มีผ้าพันมือและเท้า และที่หน้าก็มีผ้าพันอยู่ด้วย พระเยซูตรัสกับพวกเขาว่าจงแกะผ้าที่พันออกและปล่อยเขาเถิด ดังนั้นเมื่อพวกยิวหลายคนที่มาหามารีเห็นการกระทำของพระเยซูก็วางใจในพระองค์ แต่บางคนไปหาพวกฟาริสีเล่าเหตุการณ์ที่พระเยซูทรงทำให้เขาฟัง ฉะนั้นพวกหัวหน้าปุโรหิตและพวกฟาริสีก็เรียกประชุมสมาชิกสภาและพูดกันว่าเราจะทำอย่างไรกันดี เพราะว่าชายคนนี้ทำหมายสำคัญมากมาย ถ้าเราปล่อยให้เขาทำอย่างนี้ต่อไป ทุกคนก็จะเชื่อถือเขา และพวกโรมันก็จะมาทำลายทั้งพระวิหารและชาติของเรา แต่คนหนึ่งในพวกเขาที่ชื่อคายาฟาส ซึ่งเป็นมหาปุโรหิตในปีนั้นกล่าวกับพวกเขาว่า พวกท่านช่างไม่เข้าใจอะไรเลย ไม่รู้หรือว่าเป็นการดีสำหรับพวกท่านที่จะมีคนหนึ่งตายเพื่อประชาชน แทนที่จะให้คนทั้งชาติต้องพินาศ เขาไม่ได้กล่าวอย่างนั้นตามความคิดของเขาเอง แต่เพราะเหตุที่เขาเป็นมหาปุโรหิตประจำการในปีนั้น เขาจึงกล่าวเป็นคำพยากรณ์ว่าพระเยซูจะสิ้นพระชนม์แทนชนชาตินั้น และไม่ใช่แทนชาติยิวเท่านั้น แต่เพื่อรวบรวมลูกพระเจ้าที่กระจัดกระจายให้รวมเข้าเป็นหนึ่งเดียว นับตั้งแต่วันนั้นพวกเขาจึงวางแผนที่จะฆ่าพระองค์ เพราะฉะนั้นพระเยซูจึงไม่เสด็จไปมาท่ามกลางพวกยิวอย่างเปิดเผยอีก แต่เสด็จออกจากที่นั่นไปยังถิ่นที่อยู่ใกล้ถิ่นทุรกันดารถึงเมืองหนึ่งชื่อเอฟราอิม และประทับอยู่ที่นั่นกับพวกสาวก ขณะนั้นใกล้จะถึงเทศกาลปัสกาของพวกยิวแล้ว มีชาวชนบทจำนวนมากขึ้นไปที่กรุงเยรูซาเล็มก่อนเทศกาลปัสกาเพื่อชำระตัว เมื่อพวกเขาชุมนุมกันอยู่ในบริเวณพระวิหาร พวกเขาก็มองหาพระเยซูพูดกันว่าคิดอย่างไร พระองค์จะไม่เสด็จมาในงานเทศกาลนี้หรือ พวกหัวหน้าปุโรหิตและพวกฟาริสีก็ออกคำสั่งว่าหากใครรู้ว่าพระองค์อยู่ที่ไหนให้มาบอกพวกเขาเพื่อจะได้ไปจับพระองค์